ของทีมงานศ.
ไอ้น้ำมูมันบุระมองเก้าบุระป้าโบกป้าอย่างนั้น
ราชวงศ์นะครับพี่น้องครับ ศ.ราชวงศ์ มัดเด็ดมัดใหญ่ประจำรายการเลยนะครับวันนี้นะครับศ.ราชวงศ์ ครับชุดใหญ่นะครับมากๆเลยนะครับมัน
เปิดเลยเราไฟเราแฟลตมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับมันจะเป็น
มัดเด็ดมัดใหญ่เลยนะครับศ.ราชวงศ์นะครับวันนี้นะครับฮะเราลุ้นเราเชียร์เลยนะครับ
สูงสูงลงซาซา ตกใกล้ๆจะไม่หลายขออยากกันได้เด้อ ไปแล้วนะ ขอให้ ศ.ราชวงศ์จง โชคดี สามสองหนึ่งไป
ไปลูกไป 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 ไปลูกไปที่นี่เลย โอ้ยสุดยอดนะครับพี่น้องครับ
หน่อยต้องกันไป
ศ.ราชวงศ์นะครับ โอ้ยครับพี่น้องครับทีมงานศ.ราชวงศ์นะครับอ่ะ นะครับพี่น้องครับ
งามงาม
สุดยอดมากๆนะครับ
ห้า
ตันน้อยนะครับ
จากพ่อเราสู่ได้เด้อ
ลากไปลูกลากไป ลากไปลูกเอออย่าลุกอย่าลุกอย่าดอกอย่าดอกอย่าดอก
กับเป็นไว้ข้อสู่เด้อ จอยเอ้ย
นะ
หัวไฟยังบนแย้มนะครับ จับตัวกันไปนะ หนึ่งนาทีผ่านไป
นะ
ของไงมันจะดีไปเรื่อยขับมาปีศาจหางจากหัวเมือง
หมานนะครับอ่ะ
บอลไทยวายจะได้มั่งง่าย
เฮ้ยสุดยอดนะครับทีมงานศ.ราชวงศ์นะครับ
ซุปเปอร์เฮงแปดแปด ลูกเจ้าพ่อเมืองแสนเก้าเจริญฟาร์มดอมนับดาว
สวยงาม
แดสองเทปาเก้าเก้า อเฉลิมพล
นะ
สอ สอนสางสมคิดการบอกกล้วยเบอร์ฟ้า เสียไม้สังลุย ไล่ความฝันแก้มือจันทีเบิกฟ้าเพชร เทว่า
ว่า ที่ตัวนี้ก็แท้บอบอบอถึงดีแท้ ไป บ่คือแต่เก่าจังไหนครับ ผมบอกว่าพอเหลือว่าหกสิบไร่ สี่ร้อยร้อยนี่แพ้บ่เป็น
นี่นะครับหางของศ.ราชวงศ์นะครับ
แต่ว่าก็ชนะบ่ได้ ครับผม
เดินไปนำเรื่อย
เบิ่งไปนั่งครับเบิ่งไปนั่งเรื่อย
กับกาค่อยในผ่ากาปลาในน้ำอย่าเพิ่งเว้านะครับแต่เพียงแต่ว่าความคืนเซื้อนะครับ
คิดว่า
กับคิดว่า
กะว่า สองร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
ครับผม
ดูกันไป
นี่นะครับไม่ต้องเบานะครับ เบาเลยนะครับเบาดีตลอดทางเลยนะครับศ.ราชวงศ์นะ
คอยโยกคอยเคียงเบาๆ
เสียสังจะเชื่อหรอวะ
สามร้อยห้าคะแนนผ่าน กับกับน้องเส้นเบิ้ลเดียนะครับบอกไปบางนี้ตามที่พ่อแดบอกนะครับ สามร้อยหกสิบไร่ สี่ร้อยถอย
เป็นการ
มันมันจะออกได้ไง
นี่คือการคำนวณของพ่อแดนะครับ
โอ้นี่หลักกากหลายมาสั่นเลย
จากหลาย
กับสี่สิบวิพุ่น
เออ
แปดสิบเบิ้งเขาแปดสิบเบิ้งอยู่หรอ
เออ
แต่ของห้องกับกราฟพิจารณาที่พุ่นหรอก อืมแต่ยังไปเล่นน้ำมูอยู่
ลามันเด็กนั่นล่ะ
กับเป็นแล้วในตัวนี้สามร้อย ห้าสิบผ่านไป
ทีนี้เพิ่งตกไม่นะครับเพิ่งกระผมก็ได้ตามเป่าครับชัดเจนเลยนี่ครับต้องขาสีแจ้งนี่ซอกนี่ซอกเขาไม่สองกลุ่มนี่นะครับนี่ ตำแหน่งเขานี่ซอกเขาไม่นี่เลยนะครับ สบายสบายครับ โอ้หกสิบนี่ขามเลยเด้อที่บนไล่นั่น เกินสี่ร้อยเดี๋ยวพอดแท้นะครับ ครับอ่ะ แน่นอนประเดี๋ยวนี่แมนดีนะครับนี่เขาซอกเลยลูก นะ ตามลงมา ตึง สามร้อยแปดสิบห้า นะกินจะบลงครับ